เพราะฉะนั้นแล้วเกิดขึ้นได้ผมขอเดินสะดวกสะดวกนะครับไม่งั้นทั้งหมดที่ทำมาจะไร้ความหมายขอผมไปเถอะ เรียบร้อยเป็นไง ล็อกต่อไหม เขาบอกว่าโฆษณาให้ขึ้นต้นด้วยคำว่าใหม่ งั้นผมก็ ใหม่ ASUS TUF เอฟ สิบเจ็ด รหัสที่ขึ้นตรงนี้คือที่เด็ดจอโคตรกว้าง ซี พี ยู ก็โคตรเด็ด Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ใหม่ประมวลผลว่องไวสะใจพี่ๆทำงาน multitask ก็โคตรจะ โอ พี ไม่คิดว่าจะไหลลื่นขนาดนี้ แล้ว จี พี ยู โคตรดี NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ งี้เล่นเกมทำงานไม่ต้อง worry ระบบทำความร้อนก็ของดีพัดลม อาร์ค โฟร์ แปดสิบสี่ ใบเย็นถึงใจเลยพี่แถม Windows สิบเอ็ด ให้ฟรีพกไปใช้ได้ทุกที่ ชาร์จแบตก็ไวทันใจด่วนจีรอช้าอยู่ใหญ่ละทีนี้ก็จัดไปเลยที่ IT City เลยครับไม่พอไหม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไรนะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม R O Origin นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาทำตามสัญญานะครับผมที่ช่อง naklas gamer นักลาดไลท์พี่โลนสองศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสี่สี่สามสองสาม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 ได้ให้ไว้นะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นี่เลยนะครับผมมีคนดูผ่านไปหนึ่งวันนะครับคนกดไลค์เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์แล้วซึ่งผมบอกว่าถ้า หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ผมจะกลับมาพังอาจและมาจัดการกับไอ้แม่วัวตัวดีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาตโซโล่สักกันหนึ่งเพลงให้จิตใจแม่วัวมันว้าวุ่น ขออนุญาตเลยแล้วกันนี่ครับ เรียบร้อยเป็นไง ล็อกต่อไหม ล็อกพอไหม พอ กูจะเป็นลม เออไม่เหมือนตอนเราสิบเจ็ดสิบแปดเลยวะไปครับไปดูกันต่อคอมเมนต์บอกว่าหนูอาละวาดไม่ใช่คุณหนูเขาอาละวาดคลิปที่แล้วแม่งหนูออกมาสามตัวโอ้โหออกมาอาละวาดกันใหญ่นะครับผมโอเคไปกันต่อครับจุงโกะบอกว่าอย่างลั่นตอนได้กามก็ฉันนึกว่าแม่งมันได้ตัวใหม่เลยเว้ยเพราะมันบวกสามไงผมก็หวานเลยลุกขึ้นไปยืนเลยคือแบบกูสบายแล้วได้งัวก่อนการันตีมีใครทำได้แบบเราบ้างกามคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ไปดูนะครับกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยจัดไปจานผมกดไลค์ให้จานละนะงัวต้องมาชาวล็อกแบบเราขาดการเติมไม่ได้ชาวล็อกแบบเราไม่ยอมแพ้เราล็อกมาเป็นสิบกว่าปีแล้วตอนนี้ไม่เหลือแรงแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมเออเขาไม่ค่อยทัวร์คอนเสิร์ตกันไม่มีแรงปีนเสาเหมือนเด็กๆคลิปคุณภาพครับผมลั่นเลยโอ้โหจัดไปให้หลายลั่นเลยขอยาวๆหน่อยดิพี่มันสั้นไปไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่มึง กดครั้งละสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งขอยาวๆมึงห้าที่กูคลิกไปหมดไปสามสี่หมื่นเติมทุกคลิปกำไรเอามาจากไหนเติมทุกคลิปคลิปละห้าพันสิบคลิปห้าหมื่นคนดูเงินคืนกลับมาได้ห้าร้อยไม่ถึงเลยต่อคลิปขอยาวๆตลอด กูล็อกดูนะ รอเล่นครับเดี๋ยวจะทำให้คุณภาพมันคับคั่งมากกว่านี้จัดให้น้องชายเอาละครับผมและวันนี้นะครับเราจะมาหากระทิงล็อกของเรานะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัว ที่เรายังไม่ได้นะครับผมส่วนไอ้นี่ไม่ต้องมานะมึงมาบ่อยมาก เออแฮมสเตอร์เนี่ยไม่รู้คนอื่นได้เยอะเหมือนผมไหมนะแต่ผมได้มันโคตรเยอะเลยอะไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปจัดกระชากันมาสักหน่อยเลยดีกว่านะครับผมกดที่อัญเชิญนะครับผม Legendary จำกัดการเชิญกดบวกตั๋วไปที่ร้านซุปเปอร์เลยนะครับผมตอนนี้ไม่มีแบบลดราคาแล้วนะครับเหลือแค่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอ่าสี่สิบสองใบแล้วกันครับการันตีไปเดี๋ยววันนี้เราจะมา test ให้ดูด้วยนะครับว่าได้มาแล้วเนี่ยตึงขนาดไหนเท่ขนาดไหนนะครับผม สามพัน แมวกดมาโลดนะครับผมสี่สิบห้าใบไปแบบนี้เผลอไป เฮ้ย โอ้โห เป็นไงล็อกกี้คอกี้ล็อกเกอร์คอกี้มาแล้วโหได้เศษแดงเฮ้ยดวงดีอยู่นะเปิดให้อีกทีดวงดีแบบนี้ เพราะว่าเรามีอาวุธพิเศษหรือเปล่าเฮ้ย คอกี้อีกแล้ว สนุกล้ำไม่ซ้ำใครจริงๆไปครับ เฮ้ยอะไรอะ ใครได้เนี่ยไม่เกี่ยวกับกูหนังเงือก เอิบ ลาวาพ่นไฟ รูนาติก กระต่ายน้อยคอยรัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หุ่นเชิด ไปกันต่อครับผมขอดูแบบเน้นๆ อย่าให้ต้องถึงการันตีกันเลยพี่ชาย ให้พี่ได้เดิน ใครที่โดนการันตีนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ผมมาจัดมันอีกหนึ่งทีตามสัญญาที่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอเทียน ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเอาน้อง ชาวร็อกกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมไป test damage ให้ดูด้วยว่าแปดเมตรเนี่ยมันไกลแค่ไหน แล้วมันดูตึงขนาดไหนนะครับผมโปลิง ตามมาติดติดด้วย หนู เอ้ยไม่เอามันติ่มว่ะเปิดทีละหนึ่งอ่อนเกิน ระดับพี่มันต้องเปิดทีละห้า แล้วก็สูดหายใจเยอะๆทำใจให้สบายเงินมึงลอยไปแล้วเงินพี่ได้ลอยไปแล้วนี่คือกินแห่งความบริสุทธิ์ไปครับ และ สูดหายใจ อ๋อ ก็ ที่หนุ่มๆดีกว่าวะ โบะเขาให้ โบะเขาให้ แล้ว และ โบะเขาให้และ เขาบอกว่าให้ข้ามแอนิเมชันเว้ยมันจะได้ของดีบอกว่า ลองเลยละกัน ละกัน ละกัน ไม่เกี่ยว โอ้การันตีกินหกเหรอพี่ชาย เวอร์ ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบเก้าอันนี้เด็ดดวงแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยง S หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อครบหนึ่งร้อยยี่สิบกะรันตี S ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินมาไม่มี S เลยนะครับผมเวลาได้มีโอกาสออกเป็น rocker bully หกสิบแต่มีโอกาสหลุด rate อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นแล้วเกิดขึ้นได้ผมขอเดินสะดวกสะดวกนะครับไม่งั้นทั้งหมดที่ทำมาจะไร้ความหมายขอผมไปเถอะถ้าพร้อมแล้วกดไลค์แล้วก็ไป ชัดเลยชัดแล้ว แตกแล้วแตกแน่นอน เฮ้ยเสียงพื้นสั่นๆนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ใช่แล้วรู้เลยดวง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  เจ็บที่ต้อง รู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคลิป ro ถึงออกสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คลิปเห็นใจผมด้วยแล้วกัน ขอบคุณสปอนเซอร์จาก ไอ ดี City ด้วยที่ทำให้ผมได้ออกสัปดาห์นี้สองคลิปรออะไรล่ะครับ ไอ ดี City กดเลยอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กข้างล่างด้วยนะ ผมว่าแล้วได้ยินเสียงดินเว้ยบุ้มผมคิดได้สองอย่างอันดับแรกกระทิงวิ่งมาพื้นสั่นปุ่มปุ่มแต่จังหวะในการดังอ่ะเหมือนมันกำลังแทรกดินขึ้นมาบนผิวกึ่งกึ่งแบบนี้มันไม่ใช่กรุบกรุบเฮ้ยงั้นก็ด้วงดิ แม่งได้ด้วงเดือดเชื้อโอเคปะอย่างน้อยมันก็ยังใจดีมีการันตีให้เราแลกดีหรือเปล่าวะมาครับผมวัวตัวแดง เนี่ยเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีเสียงชิงฉับเลยเว้ย เมื่อกี้ไม่มีเลยกรึมกรึมสองทีช้ำใจเลยวะปะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเจ้าแม่วัวตัวแดงกดเลเวลก่อนเลยโบะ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 ตั้งค่าเข้าทีมก่อนเลย โอเคขอดูตัวเป็นๆหน่อยไฟ นี่ ดูโคตรเท่ดูดูดูโอ้ยตัวเกือบเท่าคนเลยนะเป็นไงเป็นปลาตีมอนแค่อาชีพเสริมลีกิวถึงเป็นเวทีที่แท้จริงดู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 เริ่มการแสดงของคณะดนตรีมรณะ เออผมมีความคิดละเอาแม่งเข้าทีมหมดเลยดีกว่าตัวตึงของเรานี่วาคิลงวาคิลลี่เราไม่ใช้เลื้อนของจริงต้องนักดนตรีมรณะมรณะจริงมรณะกระเป๋าตังค์อยากรู้นะว่าถ้าเวฟสิบมันจะหล่อขนาดไหนนะมันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นยังไงนะมือกีตาร์อีกหนึ่งตัวนี่เนี่ยอีนี่มาบ่อยอย่างเยอะแล้วเดี๋ยวดูคอกี้ตัวนี้ตัวเล็กนะตัวแค่แบบข้อขาเหมือนเป็นหนูยักษ์เฉยๆอะคอกี้อยากนัดเข้าไปดื่มเหล้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา <laughs> เออคอกี้อยากนัดเขาไปดื่มเหล้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา อย่ามาแตะต้องลูกพี่ของข้า นี่คอมาแล้วคอกี้อัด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 ได้ยินว่าช่วงนี้ลูกพี่มีความคิดที่เสี่ยงอันตรายมากข้าต้องคิดแผนรับมือกับน้องแมวมังกรหน่อยแล้วมาแอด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 ตามมาคอกี้ขอดู skill คอกี้หน่อยนะว่ามันเป็นยังไง โอ้ เอ้าตายเลยคอกี้กูแล้ววัวกูมันไม่โจมตีนะเอาดูแม่วัวโจมตีเอาแล้วครับตึกตึกนี่คือแปดเมตรนะปลึกปลึกปลึกเห็นปะนี่คือในระยะแปดเมตรรอบๆโหดูต่อยดิโคตรแรงอะเพีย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 โปรโวกแล้วดูดูดูกองมาแล้ว อู้เห็นเห็นรัศมีข้างๆวะมันจะมีเสียงเพลงโน้ตปึมปึมเป็นเหมือนน้ำกระเพื่อมอะแล้วเป็นวงออกมาเดี๋ยวดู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 ให้ดีๆนะดูให้ดีๆนะมันจะเป็นน้ำกระเพื่อมแล้วก็แบบมีกองมาตั้งนะครับเออเนี่ยอันนี้ก็ฮิวไม่ได้นี่คือ และนี่มันใหญ่กว่าวงตอมอีกนะโอ้โหมันใหญ่กว่าวงตอมแบบ แล้วผมไม่อยากคิดถ้า awake สิบอ่ะมันจะใหญ่กว่าขนาดไหนอ่ะสิบสองเลยนะอันนี้คือมันมันก็ใหญ่มากนะดูดิ นี่คือวงตอมอ่ะอันนั้นคือวงดนตรีดูดิโอ้โหโคตรเถื่อนเลยว่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคอกี้คอกี้อยากจะเห็นคอกี้ขอคอกี้หน่อยแอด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 โอ้คอกี้เป็นเส้นตรงเลยก็คือเป็นเส้นตรงไปแบบปริ้วทีเดียวจบ คอกี้เป็นเส้นตรงไปทีเดียวแบบตรงๆอ่ะปริ้วแล้วก็ slow ลดลดไล่ดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวดูคอกี้โหมันตีโดยการขว้างขว้างขว้างไอ้เนี้ยขว้างกีตาร์ cooldown นานมาก กอง cooldown ไวกว่าเยอะ อันนี้เราดู provoke ไปสามทีแล้วนั่นนั่นนั่นแค่นั้นเลยแม่งโยนกีตาร์ออกไปแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะตีวงรอบๆปึกปึกเห็นไหมแต่เล็กกว่าเล็กกว่าเห็นได้ชัดเลยครับเล็กกว่าแต่ว่าวัวนี่ผมว่าแม่ง โอ พี มากๆเลยนะถือว่าตึงอยู่นะครับผมตึงมากตึงมากแล้วถ้าวงนั้นดันฮิวไม่ได้อีกอะ โอ้โหเต็มผมว่าแม่งโคตรเถื่อนเถื่อนจริงๆอ่ะเออโคตรเถื่อนมากเลย โอเคครับผมและคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้มันได้เกิดขึ้นและเขาอย่าลืมนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราที่ทำให้เกิดคลิปวิดีโอนี้อีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือ IT City นะครับทำให้คลิปวิดีโอนี้ออกมาสนุกสนานเมามันและจัดหนักจัดเต็มได้นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมมีคอนเทนต์มันๆสนุกอย่างแน่นอนอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ